การเกษียณเวียนมาอีกคราหนึ่ง ให้คำนึงถึงวันบรรจุใหม่ กาลเวลาเนิ่นนานผ่านพ้นไป ด้วยดวงใจมุ่งมั่นไม่สั่นคลอน คุณครูสันท่านมุ่งสร้างนำทางศิษย์ ครูสุขศรีท่านมีจิตคิดสั่งสอน ครูธีรวุฒิรักศิษย์จิตอาวรณ์ ครูบุญเชิญเก่งกาบกรอนเรารู้ดี ครูสุภาพรพร้อมน้อมจิตภักดิ์ ครูนุสรารู้รักในหน้าที่ ครูอำรอนสอนสั่งหวังศิษย์ดี ครูอับดุลเราะมานพี่น่าเชิดชู เป็นแบบอย่างแนวทางให้เดินต่อ คือจิ๊กซอว์สร้างเสริมเติมความรู้ คือผู้มีจิตวิญญาณความเป็นครู ขอยกย่องเชิดชูสดุดี
ประวัติครูผู้เกษียณอายุราชการ นายสัน หมีนหวัง เกิดเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2506 สมรสกับนางโรจนาหมีนหวัง มีธิดาด้วยกัน2 คน ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 67 หมู่ 4 ตำบลปากน้ำ อำเภอละงู จังหวัดสตูล สำเร็จการศึกษาระดับชั้นป.7 จากโรงเรียนบ้านตะโละใส ระดับอุดมศึกษาจากวิทยาลัยครูยะลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2533 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปากบารา รวมอายุราชการ 33 ปี หลักที่ใช้ในการทำงาน ทำวันนี้ให้ดีที่สุด เต็มความสามารถที่มี ประวัติครูผู้เกษียณอายุราชการ นางสุขศรีทองรุ่ง เกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2506 สมรสกับนายพลากรทองรุ่ง มีบุตรด้วยกัน2 คน ภูมิลำเนา อยู่บ้านเลขที่ 156 หมู่ 3 ตำบลกำแพง อำเภอละงู จังหวัดสตูล จบการศึกษาระดับชั้นป.7 จากโรงเรียนบ้านดาหลำ ระดับมศ.3 โรงเรียนกำแพงวิทยา และระดับปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูสงขลา เริ่มรับราชการเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2525 ในตำแหน่งครูหนึ่ง โรงเรียนบ้านนางแก้ว ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านปากบารา รวมอายุราชการ 41 ปี 4 เดือน 17 วัน หลักที่ใช้ในการทำงาน คิดดี พูดดี ทำดี
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใครคอยเป็นผู้สร้างผู้ให้โดย ไม่หวังสิ่งใด ตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสงก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวงแต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต ปากกาหัวใจเขียนชื่อครูไว้บูชา จารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำ สอนทุกอย่างจดจำ ทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ
ทุกคำบ่นว่าคือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้ ร้อยเหนื่อยพันหนักกลั่นเป็นรักและห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ เป็นคนผู้ให้วิชา ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้องให้ครูก็ได้ รู้ถูกรู้ผิดมีชีวิตที่สดใส สิ่งนั้นที่ครูฝันใฝ่เพื่อเป็นแรงใจให้ครู
มือใครที่คอยปั้นดาว เติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาว ทุกดวงได้เปล่งประกาย เป็นดาวด้วยมือของใคร คอยเป็นผู้สร้างผู้ให้ โดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทน เพียงดาวพบโคจรวิธี ได้เรียนรู้วิธีส่องแสง ก็มีแรงให้ฝันปั้นดินก้อนใหม่ คือครูผู้คอยปั้นเราให้เป็นดาวดวงที่สุขใส ทุ่มเทกายและใจด้วยแรงแห่งรัก โลกจึงมีดาวนับล้านดวง แต่ละดวงได้แจ้งประจักษ์ในความรักที่ครูเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจรวมความรักมากราบแทบเท้า ร้อยดาวเป็นมาลัยมาเคล้าใจครู สองมือครูที่ทำให้โลกน่าอยู่ กลายเป็นสองมือน้อมก้มกราบครูผู้ให้ชีวิต
วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ ท่านคือครูผู้ให้ไม่หน่ายหนี สร้างคุณงามความดีทุกสถาน อุทิศตนเพื่อองค์กรมาเนิ่นนาน ครบถึงกาลงานเกษียณที่เพียรมา คุณความดีของท่านมิลืมเลือน เป็นเครื่องเตือนให้คิดคะนึงหา
ประวัติส่วนตัว นางนุสรา ลำโป เป็นบุตรคนโตของนายประสาท ลัดเลีย และนางเตีย ลัดเลีย เกิดวันที่ 27 กรกฎาคม พุทธศักราช 2508 ด้านชีวิตครอบครัว ได้สมรสกับนายแพทย์ชัยรัตน์ ลำโป มีบุตรธิดาด้วยกัน2 คน ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรประถมศึกษาตอนปลาย ป.6 จากโรงเรียนบ้านตะโลไส จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนต้น ม.3 จากโรงเรียนกำแพงวิทยา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรมัธยมศึกษาตอนปลาย ม.6 จากโรงเรียนสตูลวิทยา จบการศึกษาระดับประกาศนียบัตรชั้นสูง จากวิทยาลัยครูสงขลา เมื่อปีพุทธศักราช 2529 จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกวิทยาศาสตร์ทั่วไป จากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ วิทยาเขตปัตตานี เมื่อปีพุทธศักราช 2531 ประวัติการทำงาน ปีพุทธศักราช 2535 บรรจุรับราชการในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านซากอ อำเภอศรีสาคร จังหวัดนราธิวาส ปีพุทธศักราช 2541 ได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านตะลุไส อำเภอละงู จังหวัดสตูล ปีพุทธศักราช 2545 ได้ดำรงตำแหน่งอาจารย์สอง โรงเรียนบ้านตะลุไส อำเภอละงู จังหวัดสตูล ปีพุทธศักราช 2547 ได้ดำรงตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านตะลุไส อำเภอละงู จังหวัดสตูล ปีพุทธศักราช 2549 ได้ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านตะลุไส อำเภอละงู จังหวัดสตูล ปีพุทธศักราช 2563 จนถึงปัจจุบัน ได้ดำรงตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านตะลุไส อำเภอละงู จังหวัดสตูล
มือใครที่คอยปั้นดาวเติมแต่งให้ฟ้าแพรวพราวให้ดาวทุกดวงได้เปล่งประกาย
หากเราต้องจากกัน จะเป็นด้วยเหตุใด เก็บความคิดที่คล้าย กับความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนั้นไว้ หากวันไหนที่เธอ เกิดจะเจอทุกข์ภัย หากเธอไหน จะเป็นเรื่องใดที่ทำให้เธอท้อแท้ ขอเพียงแต่เขียนมา ขอเพียงส่งเสียงมา จะ ไปในทันใด จะไปยืนเคียงข้างเธอไปอยู่ดูแลเป็นเพื่อนเธอให้เธอหมดความกังวลใจ จะไปในทันใด จะตรงไปจะใกล้ถ้าหากเป็นเธอจะรีบไปให้เธอได้ความสบายใจ